สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม The penjikent Creature อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ถ้าอยากจะรู้ว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องเป็นยังไงก็ let's go อะไรแผ่นศิลาอะไรเอ่ย คือ เหมือนจะเป็นตัวหนังอ๋อ การสืบสวนสั้นๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของครอบครัวสมิธแมน เผยให้เห็นว่าในปี พศสองสี่หนึ่งเก้า พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการขุดค้นสถานที่ต่างประวัติศาสตร์หลายแห่งเลย ในเมืองปัญจาเคนประเทศทากิสถาน ประเทศอะไรวะ <laughs> ลูกหลานของเขายังคงครอบครองสิ่งประดิษฐ์บางส่วนที่ถูกค้นพบจากแหล่งขุดขุดค้นเหล่านั้น ในฐานะนักโบราณคดีที่ผู้เนี่ยผู้หลงใหล คุณได้ติดต่อหนึ่งในสมาชิกผู้คลั่งไคล้เพียงคนเดียวที่อยู่เพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับการค้นพบแปลกๆของพวกเขา แล้วในแล้วในที่สุดคุณก็ได้มาชมสิ่งประดิษฐ์นั้นด้วยตาของคุณเอง ลิ้นพันช่วงนี้เป็นไร ไม่รู้ โอ้โห เปิดมาก็ขับรถเลย โอเค มองไปมองไปรอบๆ โอ้โห มีมองไปรอบๆแบบนี้ มันจะมีตัวอะไรเกาะหน้าต่างหรือเปล่า โอเค แบบนี้ มีซูมได้ อื้อหือ มีแขนขับรถ ดีนะมันไม่ให้เราขับรถเองอ่ะ ไม่งั้น เลี้ยวลงลงคลอง อ่า ถึงแล้ว อะไรทำไมต้องเป็นไฟแดงด้วย โอเค ไงต่อ กด โอ้โห มีแอนิเมชันตอนตอนลงด้วย ดีนะเนี่ย อะ เราลงจากรถแต่เรามาโผล่ตรงนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่ลับเหรอ ไม่น่าจะไปได้มันล็อกอ่ะ โอ้โห แล้วดู From House Smith Man สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมมาเคาะประตูกด E knock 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 ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับ อุ้ย โอ้โห หน้าตาดูพึงประสงค์มาก เข้ามาข้างในได้เลยจ้า โอ้โห แล้วดูหน้าตา โอ้โห หน้าตาคน <coughs> หน้าตาเจ้าของบ้านทำไมเป็นแบบเนี้ย มานั่งที่ห้องครัวสิ ได้ครับ หน้าตาแบบเหมือน เหมือนกอบลิน นายไม่อยากจะได้กาแฟหรือชาดำบ้างหรอ เอ่อ ผมไม่ค่อยชอบ กาแฟชาก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ งั้น เอาอันที่กินได้แล้วกัน อ่า เอาชาแล้วกัน ชาดำ เออ งั้นผมขอชาดำนะครับ อือหือ ตู้เย็นทำไมต้องเป็นสีแดงงง เอ่อ คุณช่วยบอกเรื่องที่เราคุยจิตรกรรมฝาผนังที่เราคุยกันในโทรศัพท์ต่อได้ไหมครับ อ่า ได้ครับ เอ่อ ตอนนั้นปู่ทวดฉันค้นพบมันครั้งแรกในสถานที่ขุดใน เอเชียกลางน่ะ ครับ แล้วไงต่อ เรื่องนั้นมันก็ผ่านมานานแล้ว ผ่านมาหลายปีแล้ว ทำไมนายถึงอยากดูมันด้วยล่ะ เอาก็ผมอยากรู้ว่า ก็คุณเดียทา เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับฉันที่เป็นนักโบราณคดีอ่ะ น่าจะแบบประมาณว่าเป็นคนที่แบบ เลิศเลอเกี่ยวกับ เรื่องโบราณคดีหรือเปล่า เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วนี่คุณมีสิ่ง อะไรเนี่ย คือแปลได้แบบง่อยมาก มีอายุมากกว่าที่คุณคิดไว้มาก น่าจะเป็นสีประมาณ ศ ศตวรรษที่หกเลยนะ เอ่อ ผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังโบราณในทาจิสถานก็ได้นะครับ แต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องนั้นมากนะไอ้หนุ่ม ชิ้นส่วนจิตรกรรมฝาผนังที่นายมีอาจจะมีอายุมากกว่าอาจจะมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยนะ สิ่งที่ปู่ทวดของคุณพบน่าจะเป็นหนึ่งในจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่นั้นแหละ ครับ อะไรอ่ะ บรรย บรรยายถึงอาการฮิสทีเรียทางจมูก ซึ่งเกิดจากนิทานพื้นบ้านของซองเดร์ที่รู้จักกันในชื่อ อะไรภาษาอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่า หากคุณอนุญาตฉันก็จะอยากที่จะทำมันเพื่อการวิจัยของฉันน่ะนะ มันอยู่บนชั้นในห้องใต้หลังคามากับฉัน เดี๋ยวฉันพาไป อ่า ครับ อืม หน้าตาขอดูหน้าตาใกล้ๆได้ไหมครับ โอ้โห ว่าแล้วอยู่มาหลายร้อยปีชัวร์ ห้องใต้หลังคามีบันไดขึ้นมาอย่างกับแบบ อย่างกับเป็นแบบเทคโนโลยีอัตโนมัติ บันไดอัตโนมัติ โอ้ my god มีรหัส อันนี้อะไรอ่ะ เป็นรหัสเหรอ เออ ตอนนี้อย่าเพิ่ง เรายังไม่เจอรหัสเลย คุณป้าครับ ผมขอทำอะไรที่มากกว่ามาเอาของนะครับ อะไรอ่ะ ไฟเหรอ แผง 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 แผงวงจรไฟ อืม อ่านไม่ทันน่ะ แปลไม่ทัน อ่ะ นี่ไง ใครเลื่อน แฮ่ เอา จิตรกรรมฝาผนัง อะไรอะ ดูไม่ออก เป็นรูป ปีศาจเหรอ อาจจะใช่ก็ได้นะ มันเหมือนมด นี่มันช่างน่าหลงใหลซะ ซะจริงเลยนะ อันนี้คือบันทึกของเขาเหรอ ไม่รู้ ขอดูเผื่อในรูปจะมีเบาะแส ไม่น่ามี ไม่ดูละ อะไร โอ้โห บ้านหลังนี้เขานิยมใช้ไฟแดงกันเหรอ นี่ไง เอามา โอเค ได้เวลาแงะ อ๋อ เปิด อะไรเนี่ย รูปเป็นพิกเซลค่อนข้างดูยากเลยนะ อ่ะ มีรหัส นี่ไง นี่ไง นี่ เอ่อ งั้นเรียกว่า เรียกว่าอะไรดี อืม กลมแล้วกัน กลมสี่ โอเค กลมสี่ เฮ้ย ป้าครับ เฮ้บ เหมือนจะเป็น อือหือ อ๋อ อ๋อ มันเป็นรูป เอ่อ เป็นรูปโบราณคดี รูป เอ่อ ใครอยู่ข้างหลัง เป็นเงาใคร เนี่ย อาจจะเป็นโปสเตอร์เฉยๆนะมั้ง โอ้โห มีรูปผี งั้นเราขอเรียกมันว่าผีมดแล้วกัน ดูเสร็จแล้วครับ อือหือ กูว่าไม่ใช่ละ แฮ่ เอา หุย เสื้อ เอ้า อือหือ สายตานั้นกำลังจับจ้อง ขอ ขออนุญาต เราควรจะทำอะไรต่อครับ อุ้ยเหี้ย เออ โชคดีมีไฟแช็ก โอ้โห แล้วจุด ว้าว สัตว์ มันเดินไม่เหมือนคนปกติ มันไต่เพดาน มึงพังแผงไฟเหรอ พังทำไมวะ ว้าว ไอ้สัส โอ้โห ผีมด